Future Evolution จินตนาการเปลี่ยนอนาคต บริษัท ออโต้ฟรีฟอร์ม จำกัด บริษัทผู้ผลิตชุดแต่งรถยนต์ ภายใต้แบรนด์ FREEFORM ก่อตั้งเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม พุทธศักราช 2556 กว่า 10 ปี ภายใต้แบรนด์ FREEFORM เราคือผู้ออกแบบ ผลิต จำหน่าย และติดตั้งชุดอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์รอบคัน ให้กับรถยนต์หลากหลายยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Isuzu Ford Mitsubishi Mazda Suzuki และ MG โดยความมุ่งหวังให้แบรนด์ FREEFORM เป็นแบรนด์สัญชาติไทย ที่ก่อตั้งและผลิตโดยคนไทย ให้คนทั้งโลกเห็นถึงศักยภาพของชุดอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ ที่สามารถเพิ่มมูลค่า ความสง่างาม ความลงตัวอย่างสมบูรณ์แบบ โดยไม่ปรับเปลี่ยนอัตลักษณ์ของรถยนต์ แต่เพิ่มเอกลักษณ์ของตัวเองไปอย่างชัดเจนให้กับรถของคุณ ปัจจุบัน บริษัทตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเกาะ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร ภายใต้พื้นที่กว่า 2 ไร่ รองรับการผลิตชุดแต่งรถยนต์มากกว่า 50 คันต่อวัน โดยการควบคุมคุณภาพในกระบวนการผลิตทุกขั้นตอน เพื่อส่งต่อสินค้าที่มีคุณภาพ จากโรงงานไปยังลูกค้าทุกท่าน ทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยและต่างประเทศ เรามีกระบวนการผลิตตั้งแต่ขั้นตอนการออกแบบ ไปจนถึงการส่งมอบสินค้าถึงมือคุณ รวมถึงทีมงานติดตั้งคุณภาพ และการรับบริการผ่านระบบตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ทีมงานออกแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์ ผู้มีประสบการณ์ในวงการรถยนต์กว่า 30 ปี การวิเคราะห์ตลาดจากทีมงานอาชีพ เพื่อให้การออกแบบเป็นไปตามความต้องการของตลาด และเพิ่มความสวยงามลงตัวให้กับรถของคุณ โดยเราเน้นความใส่ใจในทุกขั้นตอนของการผลิต ตั้งแต่การออกแบบ Sketch Design การขึ้นแบบด้วยโปรแกรม 3 มิติ 3D Modeling การปั้น Clay Model โดยทีมงานผู้มีประสบการณ์ การจัดทำตัวอย่างก่อนการผลิต หรือการจัดทำ prototype จากรถยนต์จริง เพื่อเก็บรายละเอียดของชุดแต่งให้เป็นไปตามที่มีการออกแบบไว้ กระบวนการ vacuum ด้วยเครื่อง vacuum คุณภาพสูง ให้ค่าในการผลิตที่คงที่ และกระบวนการตัดแต่งประกอบ เพื่อให้ชุดแต่งตรงตามมาตรฐาน กระบวนการทำสีเป็นอีกหนึ่งคุณภาพหลักที่เรากล้ารับประกัน โดยการใช้สีระบบ 2K แบบแห้งไว มาตรฐานเดียวกับโรงงานผู้ผลิตรถยนต์ เรากล้ารับประกันคุณภาพงานสีนาน 1 ปี สีเพี้ยน ลอกล่อน เราเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้ กระบวนการ Assembly เป็นอีกหนึ่งกระบวนการที่เราใส่ใจ ด้วยทีมงานคุณภาพที่มีการฝึกอบรม ควบคุมการผลิตในทุกขั้นตอน การมีการตรวจสอบ QC ทั้งก่อนการผลิต ระหว่างการผลิต และหลังจากการผลิต กระบวนการในการส่งมอบสินค้า เราใส่ใจขั้นตอนในการบรรจุผลิตภัณฑ์ โดยการใช้กล่องลูกฟูกหนาพิเศษ เพื่อส่งต่อสินค้าคุณภาพจากโรงงานจนถึงมือคุณ นอกจากนี้เรายังเพิ่มมูลค่าให้กับชุดแต่ง โดยการเพิ่มเทคโนโลยีงานออกแบบ เพื่อสร้างอัตลักษณ์เฉพาะตัวของแบรนด์ FREEFORM และส่งต่อไปยังผู้บริโภค ไม่ว่าจะเป็นงานทางด้าน CNC เลเซอร์ ที่สะท้อนออกมาผ่านทางชุดแต่ง เช่น ตัวอักษรฝากระโปรงรถยนต์ ครอบเบ้ามือจับ คาดเอวแบบมีไฟ skirt หลังที่เราใส่ใจใส่ลูกเล่นต่างๆ ลงไปในชุดแต่งภายใต้แบรนด์ FREEFORM ปัจจุบัน บริษัท ออโต้ฟรีฟอร์ม จำกัด เราผลิตชุดแต่งมากกว่า 60 โมเดล ที่ออกสู่ท้องตลาด และเราจะไม่หยุดที่จะพัฒนาและส่งต่อสินค้าคุณภาพจากโรงงานจนถึงมือคุณ พบสินค้าภายใต้แบรนด์ FREEFORM ได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศกว่า 70 แห่ง โชว์รูม และช่องทางออนไลน์ มาร่วมปลดปล่อยจินตนาการไร้ขอบเขต สู่วิวัฒนาการของอิสระเสรี ไปกับ Auto Freeform